เงี้ยเรามองยังไงกับการเคลื่อนย้ายแบบนี้
มันก็ดูไม่ค่อยสมควรเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าดูแล้ว
ครับ
คือรถมันไม่สามารถขยับได้ คือเจ้าของรถเขาก็อยากขยับถ้าพูดความจริงนะ
ครับ ครับ
แต่บางทีเขาอาจจะรอประกันหรือไม่ก็จะหาวิธีการที่จะขยับแต่เขาขยับไม่ได้ มันก็เสียความรู้สึกนะครับ จากที่ว่ามันเจอปัญหาหนักอยู่แล้วนะ
ครับ ครับ แล้วของพี่เนี่ยมาจอด
ตั้งแต่วันเสาร์ช่วงเช้า
ตั้งแต่วันเสาร์ช่วงเช้าโอ้แล้วทีนี้ปกติตรงนี้มันท่วมเยอะไหมครับพี่ระดับน้ำ
ครับ ที่ผ่านมา
ครับ
ผมไม่แน่ใจว่าก่อนหน้านี้แต่ว่าเท่าที่ทราบมามันท่วมไม่ถึงบนสะพาน
อ๋อท่วมไม่ถึงบนสะพาน
ครับ ครับ
เราก็เลยมั่นใจว่ามันน่าจะปลอดภัยตรงนี้
ครับ
ปรากฏว่าเสียหายหมดเลย
ทั้งคันนะครับ
โอ้โหรอบนี้หนักใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ครับหนักมาก
พี่ทีนี้ตอนเหตุการณ์ตอนที่เจ้าหน้าที่เข้ามาเคลื่อนย้ายรถตอนนั้นมันประมาณกี่โมงครับที่พี่เห็นตอนนั้น
คือตอนที่มาผมไม่อยู่เพราะผมเองก็เพิ่งมาคือรอประกันอยู่ตรงนี้
ครับ อ๋อ
แต่ตรงที่เขาเคลื่อนย้ายผมไม่รู้จุดไหนเหมือนกันผมไม่ทราบว่าจุดไหน
เนี่ยครับคันเนี้ยพี่ที่ว่าตอนที่เอารถแบ็คโฮมาใช่ครับ
อ๋อคันนี้เหรออ๋อถ้าคันนี้ผมไม่ทราบเพราะผมเพิ่งมาถึงเมื่อประมาณชั่วโมงหนึ่ง
อ๋อแต่ก่อนหน้านั้นก็เห็นลักษณะเอาแบ็คโฮมาย้ายรถแถวถนนอยู่
ครับ ก็เห็นในคลิปเหมือนกันครับ
อ๋อเห็นในคลิป
ครับ
พี่ มองยังไงบ้างพี่ในฐานะแบบเป็นชาวบ้านอีกคนหนึ่งที่แบบว่ารถเราเสียเหมือนกันน่ะอะไรเงี้ยเรามองยังไงกับการเคลื่อนย้ายแบบนี้
มันก็ดูไม่ค่อยสมควรเท่าไหร่นะครับเพราะว่าดูแล้ว
ครับ
คือรถมันไม่สามารถขยับได้คือเจ้าของรถเขาก็อยากขยับถ้าพูดความจริงนะ
ครับ ครับ
แต่บางทีเขาอาจจะรอประกันหรือไม่ก็จะหาวิธีการที่จะขยับแต่เขาขยับไม่ได้ต้องรอประกันอย่างผมเนี่ยแต่โชคดีที่มันอยู่
ครับ อ๋อ
ชิดขอบอยู่แล้ว แต่ถ้าอยู่ตรงกลางผมก็ขยับไม่ได้สุดท้ายมันก็ต้องโดนแบบนั้นเหมือนกันผมก็ไม่แน่ใจนะครับ
ครับ อ๋อแสดงว่ารถส่วนใหญ่ก่อนหน้าเนี้ยตอนที่น้ำยังไม่ท่วมเวลาเขาจอดเขาก็จอดเป็นระเบียบอยู่แล้ว
ใช่เขาพยายามจอดชิดพอชิดเต็มเขาก็มาล็อกสอง แต่ล็อกนู้นเขาอาจจะฉุกเฉินจริงๆเพราะว่าน้ำมาเร็วมาก
อ๋อ ครับ คือน้ำมันพัดมันอะไร
คือไม่สามารถที่จะลงไปตามถนนได้แล้ว
ครับ
ครับตอนนั้นอ่ะ
โอ้ทีนี้ในฐานะหัวอกคนแบบมีรถนะพี่เราเห็นสภาพแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเรา ก็คือเราก็ มองว่ามันก็ไม่สมควร
ใช่มันก็เสียความรู้สึกนะครับจากที่ว่ามันเจอปัญหาหนักอยู่แล้วนะ
ครับ ครับ